อายุอยู่ที่ 4 เดือนแล้วนะคะ วิธีทานเคลง่ายมากเลยนะคะทุกพอครบ 3 เดือนนะคะ หมูอ้วนก็จะเริ่มเด็ดใบล่างทานแล้ว เราก็จะเด็ดใบล่างทานอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ทานอย่างนี้พอเราเด็ดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีใบใหม่ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หมูอ้วนจะพาทุกคนเลยนะคะ มาดูวิธีการปลูกเคลยังไงให้โตแข็งแรงด้วยวิธีง่ายสไตล์หมูอ้วนคนนี้นะคะ และวิธีการปลูกเคลก็จะไม่ยากอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ หลายคนถามมาว่าหมูอ้วนปลูกเคลยังไง ดูแลเคลยังไงให้สวยแบบนี้นะคะ วิธีการง่ายมากเลยนั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่1กันเลยนะคะ มาดูขั้นตอนที่1กันเลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ปลูกเคลมาแล้วประมาณ1เดือนนะคะ ก็จะมีลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายมากเลย เราแค่นำเมล็ดเคลเนี่ยหยอดในกระถางนะคะ และเราก็เลี้ยงดูเขามาตอนนี้เป็นระยะเวลา1เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้พอครบ1เดือนวิธีที่เราจะทำให้เจ้าเคลเขาโตไวนะคะ เราจะต้องมาโยงโคนนะคะ หรือเรียกภาษาอีกอย่างก็คือการตั้งโคนนั่นเองนะคะ ก็คือการพรวนดินเข้ามาที่โคนต้นของเขานะคะ เพื่อให้โคนต้นเนี่ยตั้งตรงได้ไม่พัดปลิวไปกับลมนะคะ นี่ก็คือทำแค่นี้นะคะในช่วงเดือนแรก แต่หลังจากที่โยงโคนแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยหมักนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักเป็ดสูตรของหมูอ้วนนะคะ นี่เราหมูอ้วนจะใส่รอบนี้นะคะ กระถางหนึ่งก็จะใส่อยู่ที่ 2-3 กำมือนั่นเองนะคะ เท่านี้เองนะคะ ก็เป็นการบำรุงดูแลเคลนะคะ แต่ว่าวิธีการนี้ต้องทำทุก1เดือนนะคะ หรือ 2-3 อาทิตย์ครั้งก็ได้นะคะ เพื่อจะเป็นการตั้งต้นให้เขา เพราะเดี๋ยวเคลเวลาเขาสูงขึ้นเนี่ยลำต้นจะสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็เลยต้องมาช่วยวิธีนี้ เขาก็จะโตไวแข็งแรงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำวิธีนี้นะคะ เคลเขาก็จะไม่โตเลยนะคะ เพราะว่าลำต้นเขาเนี่ยจะต้องโดนลมพัด อย่างลักษณะนี้นะคะ นี่คือต้นที่เรายังไม่โยงนะคะ อันนี้เราโยงแล้วเขาจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเรายังไม่โยงให้เขาเนี่ยผ่านไปอีก1เดือน ผ่านไป2เดือนไม่ทำเลยเนี่ย ก็จะไม่โตไม่ เพราะว่าเขาขยับได้รากก็จะไม่แข็งแรงนะคะ ฉะนั้นเราต้องทำแบบนี้แล้วถึงจะโต แล้วหมูอ้วนก็ยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ถ้าเราไม่โยงโคนแล้วเราแค่เติมปุ๋ยกดทับดินไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือเจ้าต้นนี้ เจ้าต้นนี้เนี่ยหมูอ้วนดูแลเขามาเข้าเดือนที่3แล้วนะคะ โดยที่ไม่ได้ทำวิธีโยงโคนเลย แต่แค่ใส่ปุ๋ยแล้วก็กดเข้าไปนะคะ ให้ลำต้นเขาโดนดินทับไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่โตเลยนะคะ ไม่โตค่ะ และเดี๋ยวหมูอ้วนก็จะพาไปดูเคลอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่หมูอ้วนได้ทำการบำรุงโยงโคนแล้วก็ให้ปุ๋ยเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสาเหตุถ้าเราไม่ดูแลไม่ป้องกันนะก็จะทำให้เคลของเราเนี่ยไม่โตด้วยนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตัวชุดนี้นะคะ ก็คือเคลที่ปลูกชุดเดียวกันกับชุดเมื่อกี้นี้นะคะ ที่หมูอ้วนพาไปโยงโคนมา แต่ชุดนี้เนี่ยหมูอ้วนทำการโยงโคนตั้งลำต้นให้เขานะคะ ก่อน1อาทิตย์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าต้นโตและแข็งแรงกว่านั่นเองนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ถ้าเราโยงโคนแล้วแต่เคลไม่โตนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งสาเหตุก็คือเจ้าพวกศัตรูพืชของเคลนะคะ ศัตรูตัวหลักของเคลเลยก็คือเจ้าหนอนชอนใบนั่นเองนะคะ ที่จะทำให้ใบผักเคลของเราเนี่ยมีลายแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ใบหวยนะคะ ไม่ใช่9ไม่ใช่6นะคะ แต่เป็นรอยทางเดินของหนอนชอนใบ ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเราไม่รีบบำรุงรักษาและขับไล่เจ้าหนอนนะคะ เคลเราจะตายในภายใน2อาทิตย์นั่นเองนะคะ วิธีการที่จะจัดการเจ้าหนอนนะคะ เขาจะมีตัวอยู่ในยอดนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยหมูอ้วนจัดการเขาแล้วนะคะ เจ้าตัวเขาหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะจัดการยังไงนะคะ วิธีการที่จะจัดการกับหนอนชอนใบนะคะ ก็คือเราจะใช้เจ้าเชื้อ BT และเชื้อ BV ตัวนี้นะคะ ชุดน้ำเชื้อนะคะ ชุด 3 น้ำเชื้อกู้โลกของหมูอ้วนนะคะ ซึ่งเชื้อ BT เนี่ยหมูอ้วนทำมาจากการที่นำเชื้อ BT นะคะคือเชื้อราเมทาไลเซียมเนี่ยมาขยายกับนมถั่วเหลืองเอาไว้นะคะ เป็นระยะเวลา 7 วันนะคะ พอเราขยายนมถั่วเหลืองได้แล้วนะคะ ในนมถั่วเหลืองก็จะกลายเป็นเชื้อ BT ที่เป็นเชื้อสดนะคะ แล้วหมูอ้วนก็จะนำนมถั่วเหลืองตัวนั้นเนี่ยมาละลายน้ำนะคะ แล้วก็มาใช้นั่นเองนะคะ ส่วนเจ้า BV นะคะ ก็คือการที่หมูอ้วนนำเชื้อราบาวาเรียนะคะ มาขยายกับแป้งข้าวโพดและน้ำตาลแดงนั่นเองนะคะ มาต้มแล้วก็มาขยายด้วยกันนะคะ แล้วก็เอามาผสมน้ำไว้ใช้นั่นเอง เท่ากับเจ้าเชื้อ2ตัวนี้เป็นชีวพันธุ์ที่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าทำมาจากนมถั่วเหลืองแล้วก็แป้งข้าวโพดกับน้ำตาลนั่นเองนะคะ เราก็เอามาฉีดพ่นเจ้าเคลที่กำลังประสบปัญหา ใบลายแบบนี้นะคะ วิธีการใช้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีใบลายแบบนี้หนักๆนะคะ หมูว่าจะแนะนำให้ใช้อย่างละครึ่งขวดนี้เลยนะคะ อย่างละครึ่งขวดเลยนะคะ แล้วก็จะหายไปเลยใบลาย แต่ถ้าจะแค่บำรุงรักษาก็แค่ทำอาทิตย์ละครั้งก็พออย่างละ3ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรนั่นเองนะคะ แต่ถ้า หนักๆแบบนี้ก็อย่างละครึ่งขวดต่อน้ำ1 ลิตรในการที่จะช่วยเจ้าเคลของเราให้ปราศจากเจ้าหนอนชอนใบนั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าเคลอันนี้นะคะ ก็มีอายุอยู่ที่ 4 เดือนแล้วนะคะ วิธีทานเคลง่ายมากเลยนะคะ ทุกพอครบ 3 เดือนนะคะ หมูอ้วนก็จะเริ่มเด็ดใบล่างทานแล้ว เราก็จะเด็ดใบล่างทานอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ทานอย่างนี้พอเราเด็ดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีใบใหม่ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ ก็คือทุกอาทิตย์เราสามารถที่จะเด็ดใบทานได้แล้วเคลเนี่ยก็จะอายุยืนขึ้นเรื่อยๆ ต้นก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ เราก็จะมีผักที่มีไฟเบอร์สูงมีคุณสมบัติยอดเยี่ยมมี ที่จะทำให้เราปราศจากเบาหวานน้ำตาลในเลือดไขมันต่างๆ นานาที่จะเป็นโรคร้ายทำลายชีวิตเราเนี่ยก็จะเบาบางลงไปถ้าเราได้ดื่มน้ำผักเคลนะคะ นั่นแหละและที่สำคัญเลยนอกจากว่าเราได้ดื่มน้ำผักเคลเองแล้วเรายังได้ปลูกเอาไว้ทานเองด้วยนั่นเองนะคะ ที่หมูอ้วนอยากจะเชิญชวนทุกคนนะมาปลูกผักเคลก็ด้วยเหตุผลนี้แหละค่ะโอเค มาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะนำเคลอันนี้ไปปั่นน้ำทานนะคะ แต่ที่สำคัญเลยเคลเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นของต้มของผัดของทอดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดเคลหมูกรอบนะคะ หรือต้มจืดเคลก็ได้นะคะ สามารถประกอบอาหารได้รสชาติคล้ายคะน้าเลยนะคะ แต่ถ้าง่ายที่สุดก็คือปั่นทานนะคะ มีไฟเบอร์สูงช่วยบำรุงสุขภาพนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการในการดูแลรักษาบำรุงเคลนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ นอกจากที่เราอาจจะทานเป็นแล้วเราก็ต้องปลูกได้ แต่ถ้าที่สำคัญปลูกได้ก็ต้องดูแลเป็นด้วย ก็จะวนมาที่ทานได้นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยมีข้อสงสัยในเรื่องของการบำรุงรักษาแล้วก็ดูแลเคลเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างมาหาหมูอ้วนได้นะคะ ถ้าหมูอ้วนได้เห็นข้อความแล้วเดี๋ยวหมูอ้วนก็จะตอบกลับไปค่ะ ส่วนถ้าใครต้องการเจ้าเชื้อ BT น้ำหมัก เจ้าเชื้อ BTBV นะคะ หรือน้ำหมัก 3 สูตรของหมูอ้วนนะคะ หรือจะเป็นดินปรุงปลูกหรือปุ๋ยหมักเป็ดในสูตรของหมูอ้วนอ่ะก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้นะคะ ที่ IDline ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะคะ หมูอ้วนอ่ะยินดีบริการจัดส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนกับเคลสวยๆต้นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดึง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